สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคายชมรมคนหน้าวัด มักม่วนมักแซบตามกะเยิมอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้เราสิมาแนะนำ Intro เพลงโบว์รักสีดำนะครับผม ของแม่นางศิริพร อำไพพงษ์ครับผม ก็เป็นเพลงเก่าๆ ยังเป็นเพลงอมตะครับผม ก็จังหวะสนุกสนานครับ เป็นหมอลำครับผม ก็จากต้นคลิปที่ผมเล่นให้เบิ่งเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเล่นช้าๆให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ C minor ครับผม เล่นในฟอร์มคอร์ดในครับผม ก็เริ่มเลยนะ ค่ะ เอาอีกรอบนึงครับผม ช้าๆอีกรอบนึงเนาะครับผม วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆ น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานรักมั่นภิรมย์ ครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันเลยนะครับผม อยู่ในฟอร์มของ C minor ครับผม เริ่มจากสาย C ครับ ช่อง 10 สาย 4 ช่อง 10 สองครั้ง แล้วก็มาสาย 3 ช่อง 7 8 7 แล้วก็ขึ้นมาสาย 4 ช่อง 10 สองครั้งครับผม แบบนี้ครับผม แล้วก็ต่อด้วย 10 ของสาย C ครับ แล้วก็มาย่ำที่สาย 3 เหมือนเดิมครับ ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 7 แล้วขึ้นมาสาย 4 ช่อง 10 เหมือนเดิมครับ ต่อไปก็ 10 7 8 7 10 ถ้าเล่นต่อเนื่องครับ ท่อนนี้จะเป็นเสียงคีย์บอร์ดครับช่องนี้ ครับท่อนต่อไปท่อนกีตาร์นะครับผม มาที่สาย 3 ช่อง 10 ครับสองครั้งเหมือนกันครับผม แบบนี้ครับผม แล้วก็ลงมาสาย 2 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 8 แล้วขึ้นมาสาย 3 ช่อง 10 สองเทื่อครับผม แล้วก็ต่อเนื่องด้วย ช่อง 10 สาย 3 สาย 2 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 8 แล้วขึ้นมาสาย 3 ช่อง 10 สองเทื่อครับ แล้วก็ต่อเนื่องอีก ช่อง 10 สาย 3 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 8 แล้วก็ช่อง 10 แล้วก็ลงมาที่สาย 2 ช่อง 9 ก็มาจบที่ช่อง 8 ของสาย 2 ครับ ถ้าเล่นเต็มท่อนช้าๆจะเป็นแบบนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับท่อนต่อไปท่อนที่ 3 เป็นเสียงคีย์บอร์ดครับผม สาย 4 ครับช่อง 10 สาย 3 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 10 สาย 4 แล้วก็ลงมาที่สาย 2 ช่องที่ 8 2 เทื่อครับ แบบนี้ครับ ครับผม แล้วก็ท่อนต่อไป ก็เริ่มจากสาย 2 ช่องที่ 8 แล้วขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 10 แล้วก็สาย 3 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 7 ช่อง 10 ถ้าเล่นต่อเนื่องท่อน 3 กับท่อน 4 จะเป็นแบบนี้ครับผม ครับท่อนต่อไปท่อนที่ 5 เนาะท่อนที่ 5 ก็ลงมาที่สาย 3 ช่องที่ 10 ครับสองเทื่อแบบนี้ครับผม สาย 3 ช่อง 10 นะครับสองเทื่อช่อง 10สองครั้งของสาย 3 แล้วก็มาที่ช่อง 8 ช่อง 9 สาย 2 แล้วก็ช่อง 8 แล้วก็มาที่สาย 10 แล้วก็มาที่ช่อง 10 สาย 3 แล้วก็ต่อเนื่องด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ ช่อง 10 สาย 3 สาย 2 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 8 แล้วก็สาย 3 ช่อง 10 แล้วก็ ช่อง 8 สาย 3 ช่อง 8 สาย 2 แล้วก็ ช่อง 10 สาย 3 ช่อง 8 สาย 3 แล้วขึ้นมาช่อง 4 ขึ้นมาช่อง 10 สาย 4 แล้วก็ช่อง 8 สาย 4 แล้วจบด้วย ช่อง 10 ครับสายของสาย 4 ก็เล่นช้าๆต่อเนื่องแบบนี้ครับผม ท่อนจบก็จะขึ้นต่อเนื่องกันเลย แบบนี้ครับผม 10 ของสาย 4 สาย 3 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 10 แล้วก็จบสาย 2 ช่อง 8 ครับ แบบนี้ครับผม ก็เดี๋ยว เล่นช้าๆเนาะจากท่อนแรกถึงท่อนสุดท้ายอีกเทื่อนึงครับผม วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานรักมั่นภิรมย์ มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง มองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนางกลม อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังฝึกหัด ใหม่ๆครับผมหรือว่ามักเพลง ลักษณะนี้นะครับผมหมอลำเอาไปเล่นโจ๊ะๆในวงกับเพื่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวงสนุกสนานวงกึบๆเฮฮาปาร์ตี้กันก็ อาจจะ เป็นแนวทางได้ นิดนึงครับผมบ่มากก็น้อยครับผม ก็สำหรับอาจารย์ที่ผู้ที่เล่นเป็นเล่นเก่งขอโทษขออภัยนะครับผมผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยด้วยกันครับผม ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้ที่ฝึกฝนใหม่ๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม